ทำไมต้อมไปไหนอะ
หายสาบสูญ
กดอะไรไม่รู้ออกเอ เอาใหม่ดิเชิญใหม่ดิ
เอา เออวะ เกมมันเล่นไม่เบื่อครับเกมนี้เรียกด่านได้
ลากไปไหนก่อน
อะไร
พี่เป็นตัวอะไรเดี๋ย
<laughs> ตัวเป็นเนี่ย
มัมมี่
<laughs> มันเดินไม่ไป
เออไปแล้ว เวลาเราจะจับของก็คลิกค้างอ่ะ
ตัวเป็นนี่วะ
เอาล้มล้มโอ้
ล้มไง
เหมือนคนเมาอ่ะมึง
ลุกไง ลุกไงวะน่ะ
เออ
อ๋อเอ้ยอย่ามาชนดิใครวะ
อันนี้คือด่านใหม่เล่นได้เลยปะหรือว่า
นี่เลยไม่
เฮ้ยทำไมชื่อเพื่อนมันไม่โชว์อะ
มันไม่โชว์อยู่แล้ว
กับหลังหัน
แล้ว
อันนี้ไม่ใช่ด่านใหม่อันนี้เป็นล็อบบี้ของพี่
อ๋อ
คนเมาเลยวะ
ใช่เป็นคนเมา
แล้วมันยกของมันกดเลยนะ
ค้าง
คลิกค้างอ่ะ
ไปละ เมา
แล้วพี่นอนทำพี่นอนทำไม
นอนละไม่ตื่นละ มันลุกไม่ขึ้น
คลิกค้างเนี่ย คลิก เนี่ยคลิกค้างแบบเนี้ย
ไม่อย่าดันดิ
เฮ้ยถ่าย มาถ่ายปกให้หน่อย
อ๋อ
มายืนนี่มายืนนี่
เดี๋ยว
มาตรงนี้มาตรงนี้
มีใครยืนอยู่มั้ง
นี่ตรงนี้สวยกว่าฮะ
ฟึบ ฟึบ
ป่าไผ่ เฮ้ยอย่าชนนี่
เออ
กับหลังหัน
เอ้ย
เอาไปตัดต่อ
มันไม่มีกระดูกเหรอ
ไม่มีมึงยกมาทำไมมี
เอาเป็นพ็อปเป็นพ็อปวางข้างหลังข้างหน้าพ็อปเป็นพ็อป
<laughs> มันถ่ายหันแล้วมันถ่ายข้างหน้าได้ด้วยเหรอ
เย้ นี่คือผู้ชนะ
ช่วยด้วยลุกไม่ขึ้น
มึงก็กดเดินมามันก็ขึ้นแล้วมันจะยืนเองปล่อยมันอ่ะ
ไม่ขึ้นลงด้วย นั่งใส่หัวอยู่นะ อยู่
ไป
นี่ยังไม่ทันได้เริ่มเลยนะนี่
นิ่งๆไว้นะ
ไปไปทั้งคน
เอาให้
เพื่อนเมา
อืม
อะไรงี้
ก็
จับจับ
เปิดเปิด
อ่ะยืนตรงนี้
อ่ะ
เออเออเออเปิด
ไปด้วย
เฮ้ยรวมพลังสามัคคี
คลิปแป๊บ <laughs> ครับเมื่อกี้ เปิดคลิปแป๊บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Human FallFast
เออ
เกมหัวร้อนก่อนนอน
เกมที่พาเราปวดหัวก่อนนอน
เกมหัวร้อนก่อนนอน
เราจะไปไหน
<laughs> ขอไปได้ปะ
ไป ไปไป ไป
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 ไปได้กัน
หัวร้อนก่อนนอนนะครับวันนี้จะวุ่นวายก่อนนอน
เราจะสนิทอะไรกันขนาดนั้นนะกอดคอกันเลยอะ
แป๊บนึง ไปแล้วนะ Let's go
ไปดิ
ไป
ป้าบ
มากระโดดรัวๆด่านเนี้ย
อ้าว อ้าวนั่นเดินน้ำเลย อันนี้รู้แล้ว
ปีนต่อไปปีนต่อไป
ปีนจนกล้ามแขนขึ้นละ ไม่ให้พี่ไปได้ปะ <laughs> ไม่ให้ไป
อย่าดิ
<laughs> พี่เหมือนตุ๊กแกเลยอะ
โอ้
อย่าดึง
ลงมาดิ
มีคนกำลัง
อย่าดึงกางเกง
ดึงตูด
ดูดิ
ไอ้โอ้
ถ้าไม่มีใครวุ่นวายกับเราเลย ปล่อย
แล้วไอ้ต้อมมาอยู่ไหนอะ
อยู่นี่เลยได้เหอะ
เปิดบ้าน
โอ้ผมครับ
ไป
เอ้ย ช่วยด้วยดิ
เออ
ตรงโททันเลยไหม
เอาจะพังทีวี
ไป
เออเรามาซนกันในห้องนี้ พังลำโพงเฮ้ยเอาลำโพงทุบกระจกทุบกระจก
เอวเทล เอวเทล
เอ๊ะ ทุบกระจก
อุ๊ยเอาไปเลย
โอ้ย
โอ้ย
มึงดูเกมดิต้อมรายละเอียดโคตรเยอะอะกระจกยังแตก
ทำ ทำลายข้าวของ โยนลำโพงทิ้ง
ระวังกระจกบาด
มันไม่มีอะไรนะ เอ้ย
โอ้
เอ้าไปไหนกันน่ะ โอ้ยอันนี้แหละ ที่เราไม่ผ่านกันนะ
ผ่าน ที่กระโดดไปอ่ะ แต่มันหลายขั้นตอน ดึงไม้ออก
เตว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 มึงดึงตูดกูเลย
ฟาด ไม้เอาไม้ฟาด ฟาด
อี
ฟาด อืบ
<laughs>
<laughs> ขวางอ่ะ ลงไปลงไป
เฮ้ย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 
ไม่โยกว่ะ
เอาอันนี้เอาอันนี้ทุบกระจกได้ไหมฮะ
อืมทุบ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  เนี่ยต้องเอาไอ้สีเหลืองเนี่ยทุบกำแพง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว
เอาทุบออกืได้เหรอ
ด ตุ้มเนี่ย
อืม <laughs> โอ้โหพี่แล้วตอนแรกอ่ะเราสู้ชีวิตมาข้ามพยายามข้ามมันเลย
ใช่ใช่เราไปผิดทาง อุ้ยทับตุ๊กแก
ไอ้ตุ๊กแก
<laughs> ตีหัวตุ๊กแก อ๋อ
หยุมหัว
<laughs> ไปทำอะไรกันนะ
ดึง
เออ
พี่ต้องปล่อยมือ
หยุมมัน
พี่เบสพี่เบสปล่อยมือ
หยุม
เออ
หยุมอันนี้
ภารกิจ ช่วยชีวิตตุ๊กแก
เอามาข้างกำแพง แกมันเหนียวอ่ะไว้เกาะกำแพง
ทุบเร็วทุบเร็ว เหมือนตุ๊กแกเลยอะ
ตัว
ทุบกำแพง
ไม่มีแรงแล้วกู
เป็นภาระแล้ว
ขับก็ล่วง
เออ
คนขับจะล่วงแล้ว
ปล่อยอ่ะไม่ปล่อยอะ
คนขับล่วง
ลงคนเขา
ขึ้นได้ไหม
ต้อง <laughs>
กับฟ้าไปต่างกัน
อ่า
โอ้ย
เออ
เอาลังเอาลังไป ถือ
ล้างไปถือแล้วก็ยืนบนนั้น
มาเอาลังไปวางสิ หน้ามันวางไม่ได้อะเอาอย่าดึงโอ้ยตุ๊กแก
ปลาลายชุบไป
ใช้กล่องทุบเออ
ไม่กล่องทับแต่ว่ากระจกมันบังอ่ะ
เออ
นี่ไง
อ่า
ให้โยกกลับ โยกแบบสุดตัว
ภาวะทิ้งตัว
มีคนกำลังจะไปทางนี้
ฟิว
ลากลากไปดิ
กดปุ่ม
เออ
โอเค
จะขาดใจ โหลดแล้ว กระโดด
อันนี้ขึ้นไง
ฮึบ
เออ
เนี่ยเมื่อวานเราทำมาทะลุ <laughs> ดึงไม่ออกอ่ะดึงยากจัง
เอาไปดึงมันนะ
เอ๊บ <laughs> โอ้ยแบบ
เอา
โอ้ย
มันพังใครทำพัง
สวัสดีครับ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เชื่อไหมว่าไปได้ ปั้ง หนูมาทะลุอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
พี่จะทำอะไรอ่ะ
โยก โยกให้ขึ้น
มันเป็นลิฟต์ มันเป็นลิฟต์ เอา
เอาไม้มาใส่
ตุ๊กแกตก อย่าจับ
จับไม้
<laughs> ยกเอาเหยียบทำไมอ่ะ เอากับอยาก
จะยกขึ้นไหม
<laughs> ยก
ไม่ยกเลย
ไปด้วย
เออ
โอ้โห
อ่ะตกอ่ะ
อันนี้มันอะไรอ่ะ
อะไรเงี้ยวะ
ต้องผลักอะไรลงมานี่เนี่ย
แล้วไปไงต่อวะ
ดึงดึง
ไม้ปะสีเหลืองอ่ะ
อ่ะขึ้นไม่ได้
ต้องผลักไอ้สีเหลืองลงมานี่นะให้มันโดนคันโยก
สีเหลืองมันติดไหมอ่ะ เอาไปติด
โอ้ยหัวโขก
ทำไมไม่ออกมาเออ
โอ้ยหัวติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ยทำไมแย่ง แล้วพี่มาขี่คอทำไมเนี่ย
หมดแรง
อก ไป ปล่อย ปล่อยปล่อย เร็ว
ต้องทำไงอ่ะ
โอ้ย โอ้ยพี่ไปทำนั่นเหรอ
อะไรยัง
เฮ้ยอย่า โอ้ยต้องทุบกระจกอีก
ยู ยู
<laughs>
ปีนกันทำไมอ่ะปีนกันทำไมถามหน่อย ปีนกันทำไม
เฮ้ย what the fuck
อ๋อเป็นอย่างนั้นนี่เอง
โคตร
ไอ้
เฮ้ยโคตรเท่เลย
เห็นฉาก
ปีนกันทำไม
เห็นฉากกระโดดด้วยเมื่อกี้
เออ ปีนกันทำไมงง